ล่มล่างถ้วยไรเพิ่นเลยไปล่มมื่นล่มคือยาล่มมือเศร้านี่แหละ เอาไปหยอดน้ำกรดกันล่มคุบอันขวดน้ำกรดนี่มันได้ข้าง
อ้าวติดป้ายแม่เด้อแม่
พอ นั่นค่ะ
ไปหาติดป้ายเลยไปนี่ ติดอยู่ไหนเนี่ย
ถือดูถือดู
อยู่รู้มานะ
เดี๋ยว
เอองามเนาะไป
มานะ
อ่านให้แม่ฟังด้วยแค่
งาม
อ่านให้อีแม่ฟังดู
เฮ้ยไปฟัง ผมมานะเพชรบ้านแพงและครอบครัวกับขอบคุณพ่อโจ
อ่านให้อีแม่ฟังหน่อย
ยมนินทร์ นามวงศาแม่นุชยาสุภาพลุงอำนาจทีมผู้บริหารทีม คุณครู พ่อนนท์แม่บีน้องอุ้งอิงทีมงานสาวหน่อยเพชรบ้านแพงทุกท่าน พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวหน่อยเพชรบ้านแพงและน้องมานะ
ไอ้เปิดจังเลย
ทุกทุกท่านที่ทำให้ผมมีวันนี้ครับขอบคุณมากครับว่าซั่น
ไปตีไปเยอะ
อันนี้ด้วยถือด้วยสิไปเฮ็ดปก อันหนึ่งสอง แม่หนึ่งสอง โอเค งามงาม เด้งด่วนได้หนิแม่นบ่ไป ที่แม่เอามาน่ะ
อันนี้ YouTube นี่มันอยู่จังไหนมันต้องกดมาจังไหน บ่เคยกดจักเทื่อ
ก็อันนี้รูป YouTube อยู่รีโมทได้ไหม
อะไรโอ้อันนี้
อืม อืม
โอ้อัตโนมัติ
กดเบิ่ง อืม
ที่ว่าผ่าผ่ายังไม่เอาสิผ่าเนี่ย ตัวไหนที่ว่าสิเอาผ่าเนี่ย
อ่า
สิไปปูเห็นไหมที่ว่าสิไปปู
บ่เอาไปแล้ว
เอาระบอก
บ่เอา
เอ้ย
เอาเปิดเรื่องมาพอเลยนี่ผู้ใดลง
ง่ายพอแล้วเนาะ
ต้องรักคน
ช่องรักเขาลง
แย่งแม่แม่แน่ว่าบ่ได้ไปน้ำพ่อหยัง
ฮะ
แย่งแม่แม่แน่ว่าบ่ได้ไปน้ำพ่ออีหยัง
เออสิบ่ได้แค่สิบ่ได้ไปน้ำน้องเด้อแม่
เดือนหนึ่ง
เอาคือว่าเป็นคลิปนี้
จ้ะ ลงวีคลิป
ใส่ปกผิดอันเหรอ สิบ่ได้ไปน้ำน้องเพราะ หนึ่งแหละมันงานมันอาจจะกระโดดแล้วค่าน้ำมันอ่ะ มันแพงเหรอปะที่นี่เฮาเติมแต่ละรอบน่ะก็คือสองวันหนึ่งพันถ้าแบบใกล้ๆเด้พี่น้องคันแบบไกลเนี่ยก็คือแบบ แบบไกลเนี่ยก็เกือบ มือมือละเจ็ดแปดร้อย ถ้าขึ้นกทมก็คือเดินทางขึ้นไปแค่น้ำมันน่ะก็สามพัน ก็เลยแบบ
มานะเพชรบ้านแพง
ก็เลยแบบคิดไปคิดมาก็เลย เออเลยถามถามมันน่ะก็ย้านเพิ่นบ่ไหวนำ ถึงสิได้ค่ากางเต็นท์ไหนสิค่าน้ำมัน ไหนสิว่าเออค่า
โอ้ยคลิปนี้สองชั่วโมงสี่พัน
ค่ากินอ่า
เบิ่งก่อน
เท่าไหร่
สี่พันกับห้าพัน
เออเช้าดีป่ะ
อ่าก่อนอื่นก็ขอขอบคุณความเพียงเนาะจากทาง
นั่นแหละพี่น้อง ก็เลยว่า
เอฟซีแล้วก็
น้องก็ว่า เออ ผมไปน้ำรถบัสแต่อยู่ล่ะไปน้ำรถบัสแต่อยู่ก็เลยว่ากลับไปลองเบิงก็สิให้น้องไป
วันนี้เขาก็สิว่าแจ้งยอด
ลองเบิงก่อนเดือนนี้
ร่วมทำบุญนะครับ
ไปเบิ่งคือคือ
เออไปเบิงก่อนเดือนนี้
ไปไปไปก่อนไป
มาตั้งหลักไปขึ้นจาก
ว่า แม่นแคทก็สิอยู่บ้านเบิ่งซะก่อนว่าสิอัดคลิปอัดหยังถ่ายอยู่จั่งซี้ล่ะก็ฝากไว้แม่
จะมาในงาน พ่อโจ
ติดตามเบิ่งให้นำ
น้องอิงนนท์แล้วก็
คันมันเป็นแบบ เป็นตาผ่านหรือ
น้องฮักแพง
อืม
เป็นตาไปต่อหรือบ่ไปต่ออิหยังก็จั่งสิพากัน
จังว่ากันถ้าแต่ถ้ามัน
กลับมาคุยกันอีกทีหนึ่ง
เพราะว่า
ตรงได้
ต้องช่วยหากันหารายได้เข้าบ้านนะครับเนาะ
หลายคน
แม่น
น้องฮัก
ทั้งปู่ทั้ง
คือ
แพง
ย่า
จั่ง
พระเอกพี่ธีรศักดิ์
มานะก็ มีค่าใช้จ่ายของมานะคือจั่งแคทก็มีค่าใช้จ่ายของแคท
พี่ฮักธีร แล้วก็
ต่างคนต่างมีค่าใช้จ่ายบัดทีนี้ สิไปนำน้อง
ถ้าบ่ไหวก็สิได้ไปเฮ็ดงานแต่ละค่ะแคทก็ได้
พี่วร พี่วรชัยด้วย
อืมคันสิ
แม่ๆก็สิได้เจอกันแน่กรุงเทพ
เนาะ ว่าเอออัน เอาแต่นำน้องอย่างเดียวมันก็บ่แม่นแม่นบ่ล่ะ แม่น
ถ้าเอ่ยซื้อบ่บดเด้อครับพระเอกคนนี้ขอขอโทษขออภัยนำเด้อครับเด้อ
คือ มานะก็ค่าใช้จ่ายหลายคือจั่งของแคทเนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่าย
อืม
น้องมานะนี่ไปหาจังมาจั่งซี้
ในแต่ละเดือน
แต่ว่า
น้องมานะ
วันนี้จะมาแจ้ง
ยามครอบครัวนี่ตกระกำลำบากหรือว่าจำเป็นน้องมานะก็สิได้ให้
เคลียร์ค่าใช้จ่ายเป็น ครอบครัวพี่ๆที่เพิ่นมาซอยเนาะ
ครอบครัว ยามตกระกำอัน
นี่แล้วก็
เงินบ่แม่นว่าน้องมานะนี่บ่ได้เงินตลอดเดะ
เป็นยอดนะครับ
ให้เป็นบางโอกาส
หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ให้บ่ได้ว่าให้มีแต่ตักแต่ให้ให้ หนึ่งน้องมานะก็ต้องเก็บนำสร้างตัวสร้างตนเจ้าของนำให้
ขอบคุณหลายๆเด้อ
อืม
ครอบก็ว่าให้ปู่ให้ย่าเจ้าให้ซุเดือน
อืม
อืม
เออพี่น้อง
ให้พ่อให้หยังคือจั่งอาเดือดร้อนจั่งซี้ก็
ก็เลย
รวมไปละแม่
มันต้องช่วยกันหารายได้เข้าบ้านเนาะเพราะว่าหนึ่งล่ะเราอยู่เรือนมาก็บ่ได้มีหยังเพราะว่า
ไปหลังจากเคลียร์อันนี้คือ
บ่ได้มีพื้นที่ปลูกผักปลูกผักปลูกหญ้า
อันน้อง
มีที่ดินส่ำนี้
เออมีที่ดินส่ำนี้มันเฮ็ดหยัง
น้องมานะ
มีแต่ปลูกเรือน
บ่ได้อืมมีแต่ปลูกเรือนเนาะแล้วก็ บ่ได้มีพื้นที่อั่นอิหยังก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพอสิได้อยู่เรือนอยู่บ้าน
มามาน้องมาเมียมาอะไรต่อ
ถ้าสิมีคลิปก็สิถ่ายถ่ายแต่อยู่กับเรือน
ขอบคุณความมาคอม
บ่
อืม
เพลง
ได้ไปถ่ายบรรยากาศเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหยังเนาะ
ขอบคุณอ่า
แม่น
ถ้ามีจั่งซี้ก็พอโอเคเออไปสวนไปหยัง
มาลัย นะครับมาลัยเริ่มทำบุญจาก
คือจั่ง
เฮ็ดสวนเฮ็ดหยัง
พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านเด้อครับเด้อ
ใน ครอบครัวของแคทก็คือแบบ
พ่อพ่อแม่แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มักไร่มักนาอยู่แล้วแต่ด้วยความที่แบบมันไม่มี
อย่าลืมอย่าลืมหาเลขนะครับขอบคุณ
เนี่ย
ถ้ามันมีไร่มีนาจั่งซี้มันก็ยังแบบว่า พอไปเฮ็ดคลิปนู่นนั่นนี่สร้างคอนเทนต์คือเขาได้อยู่แต่ว่าอันนี้มันก็
แม่น เดี๋ยวสิเฮ็ดไว้อยู่
เคลียร์ค่าใช้จ่าย
นี่เนาะ
สิไปหาซื้อไว้อยู่
นะครับว่ามันขาดเหลืออย่างแน่ที่ซอยงาน
เอาไว้เอาให้ควายให้งัวอยู่เนาะแล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดปลูกผักปลูกเพราะว่า
มัน เหลือเท่าไหร่จังจังสิมาว่า
เขาต้องช่วยกันหารายได้เข้ากันหนึ่งล่ะเราอยู่ด้วยเศรษฐกิจพอเพียง
บรร ญาติพี่น้องเพิ่นที่มาซอยนะครับมื้ออื่นก็จะ
เพราะว่าบั้นท้ายชีวิตน้องมานะสิมาอยู่จั่งซี้อยู่แล้วมาปลูกผักปลูกหญ้าอยู่เรือน
ขอบคุณความรักความเพียร
ก็คือต้องเก็บต้องรีบเก็บรีบหาแต่ตอนนี้แล้วพี่น้องคือจั่ง
น้องมานะครับที่ปกป้องที่ไหล แล้วก็ขอขอโทษขออภัยผมด้วยครับเด้อ
เงินยอดทำบุญแหม กับกับซองกับหยังนี่
เท่าใด
ขอบคุณ
ตอนใดก็ว่าเว้าไปตอนนั้นหกหมื่นบ่แม่
ขอบคุณบ้านบางพลังมาขอบคุณบ้านฮักน้องมานะ
หกหมื่น ยอดทำบุญเท่าใดก็แม่หกหมื่นบ่แม่
บ้านหัวใจสีม่วงขอบคุณแม่อนนา
หกหมื่นเก้าพัน
อ่า
เจ็ดร้อยยี่สิบบาท
สวยและสุดๆขอบคุณแม่กุชชี่นะครับ ช่อดอกไม้
ฮะ
ขอบคุณแล้วก็ช่อดอกช่อดอกไม้นะครับ
เงินซองแล้วก็อ่านถ้าจะรวมทำบุญ
ให้กับน้องมานาด้วยนะครับ
อืมความมาความใจคือมาฝากฝากหักจับมือบอกกันเป็นมือแรก
นั่นแหละพี่น้องกะสิ
จนมาสู่มือนี้บ่ขอลืมพระคุณ
มานะกะสิไป ลองเบิ่งอีกก่อนแล้วก็แค่กะสิ
ถึงมาถึงทุกมื้อนี้มานะ
อัดคลิปอัดหยังนำบ้านเบิ่งอีกก่อนสินะคันแม่นมันแบบ น้องมานะบ่ไหวหรือว่า แคทเฮ็ดอันนี้บ่โอเคก็อาจจะไปนำน้อง หรือว่าอาจจะไปหางานทำที่กรุงเทพ แม่นก็ต้องรอติดตามรออันนี้เบิ่งเนาะเพราะว่าทุกก้าวเดินมันเดินด้วยเงินเบิดเด้
เพราะว่าเขาบ่ได้มีหลักฐานไง
อืม
เขาบ่ได้คือตอนนี้เขาต้องไปหาหลักฐานไม่เฮ็ดให้ไม่เฮ็ดให้ครอบเอ้ามาจะใส่เพลง
<laughs> ก็ดีไหม
คือว่าจังซั่นคือว่าสิมีแต่เงินแต่ทองบ่แม่นเดะ ต้องมานั่นบัดนี้บ้านได้แล้วมันสิไปหาหลักฐานว่าจั่งใดรู้บ่ มาซื้อที่ดินไว้เอาไว้เฮ็ดเฮ็ดสวน เฮ็ดเป็นให้
ปลูกผักปลูกหยัง
ให้อะไรคือท่านมีดินมีสวนมาเฮ็ดสวนมันก็มั่นคงนะเพราะอะไรรู้ไหมบ่มีเงินย่างเข้าไปในสวนมีผักมีหญ้ากิน มีอาชีพให้
อืม
ให้ปู่ให้ย่าได้เฮ็ด ให้น้องอะปู่กับย่าบ่มีหยังเกี่ยวกับปลูกผัก เลิกเรียนมาให้ซุมเด็กน้อยไปขายเพราะว่าเราเราต้องเดิน เราต้อง เราต้องสู้ แม่นอยู่ว่าคือจั่งอ้ายอ้ายสมมุติมีน้องเนาะอ้ายมานะปูรากฐานมาให้ว้าวสิมานั่งกินนอนกินมันก็บ่แม่น ต้องเฮ็ดต้องสู้ อืม เพราะว่า ต้นทุนนี่ทุกคนต้นทุนส่ำกันเบิดสิครอบครัวไปสิมีบ่มีแต่นี่ล่ะคือจะทำยังไงให้มั่นคง
เมียน เมียนอิหยังใหม่
มั่นคง รู้แล้วว่าสิเอาอิหยังต่อไปนี่
เมียนอิหยังใหม่
ฮะ
เมียนหยังใหม่
จักแล้วผู้อื่นเห็น
เขาจะทอดเขาจะเกี่ยวกับเทียบมันคือ
แม่ไปยุ่นบ่แม่ไปยุ่น
เออเออยังเกี่ยวกับเที่ยง
สวัสดีค่ะ
เทียมกล่องละให้รถเนาะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับพี่น้อง อันนี้น้องมานะกสิเตรียมตัวเดินทางก็สิเป็นพ่อปอยไปส่ง
เอาขึ้นรถบ่นี่
บัว
บ่ไม่ก็เสียไปนะ โอ้
อันรูปนี้งามงามเนาะ
โอ้ โอ้
งามงาม้
โอ
ตามัน อันนี้มันขึ้นเหรอ
สำหรับจ้าจะใส่คลิปนี้แค่ขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมจ้า
บ่บ่บ่ลืมอีหยังดี นี่เอาไว้อยู่เทิง
เหมาะสิ มีคุณภาพงานสวย
นี่ใส่เก้าอี้